สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นี่เรามีนาฬิกามาแนะนำกันนะคะ จะพูดถึงวันนี้จะพูดถึงไซส์น้องน้อยกันบ้างนะคะ คือไซส์ ยี่สิบแปด มิล กันบ้างนะคะ ยี่สิบแปด มิลตอนนี้ก็เป็นไซส์ยอดนิยมของสาวๆนะคะ ใส่ง่ายคล่องตัว นะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าขาว นี่นะคะ สาย Oyster ค่ะเขาเรียกสาย Oyster มาพร้อมกล่องใบ Rolex นะคะ ครบครบเลยตัวนี้ข้อมาครบกระจกสวย สภาพดีงาม เรียกได้ว่า ไม่ผิดหวังนะคะ การ์ดตัวนี้เป็นการ์ด Rolex มาพร้อมกล่องการ์ด Rolex พร้อมนะคะ นี่เลย เป็นรุ่นใหม่แล้วนะคะ สองเจ็ดเก้าหนึ่งหกศูนย์ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัวนี้จากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เป็นใบ เป็นใบสวิสเลยนะคะ น่าสนใจมากๆเลย ค่าตัวน้องเบาๆมากเลย แค่ หนึ่งแปดแปด นะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ใครสนใจสอบถามได้เลยค่ะ ตัวนี้จะอารมณ์แบบ สปอร์ตอะ ใส่ง่าย ตัวนี้ใส่ง่ายขอบเรียบด้วยนะคะ ราคาก็ไม่แพงเบาๆนะคะ เป็น steel สีเดียวใส่ง่ายใส่ได้ทุกวันนะคะ ส่วนอีกตัวที่อยากจะแนะนำตัวนี้ค่ะ เป็น two-tone pink ยี่สิบแปด มิลเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ ยี่สิบแปด มิลล้อมกรอบมาพร้อมกรอบเพชรนะคะ กรอบเพชร แล้วก็ข้อเขาก็ครบ ขอบเดิมเขาก็มานะคะ ตัวนี้กรอบเพชรน้ำร้อยเลย สวยมาก ตัวนี้สวยมากๆ อยากให้เห็นตัวจริงกันมากๆเลย two-tone pink นะคะ สองเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ค่ะ มาพร้อมกล่องใบ Rolex นะคะ ยี่สิบแปด มิลข้อครบสวยๆเลย เพชรก็ใหญ่ โตสวยงามมากเลย แค่ขอบเพชรนี่ก็คุ้มแล้วนะคะ บานพับ นี่บานพับนะคะ บานพับ สติกเกอร์บานพับก็ยังอยู่เลย แสดงถึงการใช้งานน้อยมากๆเลยค่ะ สติกเกอร์แดงยังอยู่ครบนะคะ นี่เดี๋ยวให้ชมให้ดูความข้อตึงของเขาสวยมาก นี่ ข้อยังตึงตรงสวยนะคะ ตัวนี้ก็เอ่ออยู่ที่ประมาณ สามแสน ปลายๆนะคะ ในช็อปตัวนี้ถ้ายังไม่มีกรอบเพชรก็ สี่แสน กว่านะคะ น่า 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 เออ น่าสนใจมากๆเลย การ์ด การ์ดปีไม่เก่านะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้นะคะ เลขรุ่นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ใครสนใจสอบถามมาได้เลยนะคะ รุ่น ยี่สิบแปด มิลเป็นรุ่นที่ทำแทน ยี่สิบหก มิลนะคะ ตอนนี้ในช็อปจะไม่มี ยี่สิบหก มิลแล้วนะคะ สาวๆท่านไหนสนใจสามารถขายได้เออสามารถสอบถามมาได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ แอด ไลน์ โอ เอ นะคะ แอท ดีโม ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อน เดี๋ยวดูว่าคลิปหน้ามีอะไรมายั่วๆกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย